ชาวราศีมังกรกุมและก็ราศีมีนครับดาวพุธโคจรย้ายแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้นะฮะยี่สิบเจ็ดมิถุนาครับไปจนถึงวันที่หนึ่งกันยานะฮะปกติดาวพุธเขาย้ายแต่ละราศีเนี่ยส่งผลประมาณหนึ่งเดือนนะฮะแต่รอบนี้เขาส่งผลให้สองเดือนนะฮะให้พิเศษเลยนะครับฉะนั้นสองเดือนเนี้ยดาวพุธมีอิทธิพล เรื่องใดนะครับหรือว่ามีเรื่องดีๆอะไรที่ต้องแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังนะครับของทั้งสามราศีนะฮะดังนี้ครับเริ่มที่ราศีแรกครับคือราศีมังกรก่อนนะฮะชาวมังกรครับดาวพุธโคจรเล็งครับ เล็งนี่มันดีกว่าเป็นอริอริคืออุปสรรคแต่ว่าในช่วง ก่อนหน้านั้นนะฮะก่อนหน้ายี่สิบเจ็ดนะครับมันมีปัญหาอุปสรรคหลากหลายอย่างก็คือ ติดต่องานก็ยุ่งวุ่นวายคุยกับใครบางทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรือบางทีไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยอยากจะอยู่นะครับอยากจะลุกออกมาเลยนะครับอยากจะเดินหนีนะครับหรือเจอเรื่องการคุยกับใครเข้าใจไม่ตรงกันอะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าหลังจากนี้ไปครับ ดาวพุธให้คุณฮะ ให้ประโยชน์เรื่อง การคุยเจรจาติดต่อต่อรองดีขึ้น การ present งานนะฮะหรือว่าการโน้มน้าวใจคนนะครับมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะ ใครที่ทำงานสายงานการพูดนะครับการคุยการติดต่อการใช้วาจานะฮะในการคุยหรือการยื่นเอกสารในช่วงดังกล่าวนี้สำเร็จนะครับได้ผลดีนะฮะมีคนชื่นชมนะครับแล้วก็ ทำอะไรแล้วนะครับมันมีผลดีตามมามากกว่าผลไม่ดีนะครับ นั่นแปลว่าดาวพุธเนี่ยให้คุณกับคนราศีมังกรเต็มที่ มากกว่าปกติ แล้วก็เป็นช่วงที่งานเริ่มที่จะสปีดงานได้นะครับ และเริ่มที่จะคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญได้นะครับ ดาวพุธโคจรเล็งบางทีใครที่แบบมีเรื่องสำคัญอยากคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ หรือใครก็ตามที่ มีส่วนได้ส่วนเสียในผลประโยชน์ของเรานะครับ ช่วงนี้คุยจะคุยแบบทางตรงทางอ้อม ได้หมดนะฮะ หรือแม้แต่บางทีเราจะปรึกษานะฮะกับ คนที่เรารู้จักนะครับวานให้ช่วยหรือขอคำตอบอะไรบางอย่างโอเคได้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงของการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จครับดาวพุธคือป่าในการสื่อสารการติดต่อ โคจรเล็งมันก็ส่งผลบวกในเรื่องของการคุยโน้มน้าวใจคนสำเร็จนะครับสมมติคุณเป็นเซลล์ขายของนะครับ โอ้ช่วงนี้เด่นเลยนะฮะในการวานให้ใครซื้อของของเรานะหรือว่าขายของก็มีคนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะแต่ว่าไม่ใช่โอ้ทุกคน มาเชื่อเราหมดนะครับเพียงแต่ว่ามันง่ายขึ้น ปัญหามีทางออกได้ดีขึ้นอุปสรรคต่างๆมีทางแก้ได้ไวขึ้นนะครับก็เป็นช่วงที่ดวงเด่นเรื่องของการคุยการติดต่องานการเจรจาการแก้ปัญหาการเป็นคนกลาง การพูดคุยหรือยื่นเอกสารสำคัญนี่ครับเรื่องราวเนี้ยเอามาทำในช่วงนี้นะฮะสองเดือนอย่างนี้ไปนะครับดีมากครับผลสำเร็จมีสูงฮะเราคอยข่าวใดจะมีข่าวดี พูดคุยขอหรือว่าโน้มน้าวให้ใครเชื่อถือเชื่อฟังก็สำเร็จนะฮะมี power ในการพูดในการยื่นเอกสารในการทำหนังสือโอเคนะครับ ต่อมาฮะราศีที่สองคือ ราศี กุมนะครับ ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่ จะเรียกว่ามีอุปสรรคนะครับอยู่บ้างนะฮะดาวพุธจะโคจรเป็นอรินะฮะ อย่างแรกครับดาวพุธมาจากเรือนภพปุตตะแปลว่า ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ก็จะ ทำให้เราอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะฮะจะป่วนป่วนกวนประสาทอยู่บ้างนะฮะในช่วงจากนี้ไปนะ และอย่างที่สองครับถ้าคุณมีโปรเจกต์งาน งานเล็กงานน้อยงานส่วนตัวนะฮะเอองานเหล่านั้นมีอุปสรรคนะครับไม่ราบรื่นนะฮะงานหลักยังไหว แต่งานพิเศษ หรือต้องรับงานใครมาทำส่วนตัวนะครับ มันมีอุปสรรคมีปัญหาหมกเม็ดอยู่ ต้องตรวจเช็คดีๆต้องละเอียดนะครับ หรือแม้แต่การซื้อของสำคัญนะฮะของสำคัญของมีค่าของมีราคานะครับอะไรต่างๆนานา ต้องตรวจเช็คดีๆครับมันจะได้ของที่มีตำหนิแต่คงไม่ใช่โอ้โหซื้อสิบอย่างได้ทุกอย่างมีตำหนิหมดเลยคงไม่ขนาดนั้น เพียงแต่ว่าอาจจะมีอะไรที่หมกเม็ด ฉะนั้นต้องตรวจเช็คดีๆ หรือซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาก็ เลือกร้าน ที่ชัวร์ๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาอาจจะราคาสูงหน่อยแต่ว่าเออมันคุ้มค่าต่อ การรับประกันนะฮะ อย่ามองแต่ราคาถูกนะครับในช่วงดังกล่าวถ้ามองแต่ราคาถูกอย่างเดียวคุณภาพค่อยว่ากันเนี่ยเดี๋ยวเจอคุณภาพเล่นงานเราตลอดเวลานะครับนั่นก็เลือกดีๆแล้วกันนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของ ดาวพุธนะครับมันทำให้ทะเลาะกับคนได้ง่ายขึ้นนะครับ ดาวพุธเป็นอริดาวพุธคือปากวาจาการสนทนาโคจรเป็นอริก็ ทะเลาะนะฮะมันมีเหตุให้ขุ่นเคืองใจ อารมณ์หงุดหงิดง่ายขึ้น คำพูดคำจาวาจาจะแรงขึ้นนะฮะต้องระวังนิดหนึ่งในการพูดคุย บางทีเราอาจจะพูดแค่ แซะนิดนึงอ่าแต่คนหาว่าเราด่าเขาเนอะไหมฮะมันเป็นความเข้าใจที่ผิดได้ง่ายนะฮะถ้าแบบนี้เราก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาดีๆนะฮะ ดาวพุธเป็นอรินี่พูดแล้วหาเรื่องนะครับฉะนั้นต้องระวังคำพูดพูดแต่เรื่องดีๆหรือพูดแต่ภาษาที่ฟังแล้วเป็นบวกนะฮะมันจะช่วยได้เยอะ ไม่ใช่บวกคือจะไปบวกเขานะฮะ หมายถึงฟังแล้วมันดูดีแล้วก็ชื่นใจแล้วก็รู้สึกเออสบายใจนะครับ อีกประการครับในช่วงนี้ฮะคนราศีกุมเด่น เรื่องของการแก้ปัญหานะฮะมันจะมีทั้ง ปัญหาส่วนตัวของเราจะมีมาเยอะขึ้นแล้วก็คนอื่นเดือดร้อนนะครับจะวานให้เราช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาแล้วก็สามารถจะช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ให้สบายใจจุดนี้ได้นะฮะ อีกประการครับช่วงนี้ระวังคือโรคประจำตัวครับมันจะวนเวียนนะฮะแต่อาจจะไม่ได้แบบทำอะไรให้มัน หนักหนากับร่างกายครับเพียงแต่ว่ามันเริ่มแบบ วนเวียนมาบ่อยนะฮะดาวพุธเป็นเจ้าเรือนภพมรณะโคจรมาตำแหน่งอริครับฉะนั้นต้องบอกว่าโรคประจำตัวหรือช่วงนี้เหมือนกับว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะฮะฉะนั้นพักผ่อนไม่พอแล้วก็ความเครียดแฝง รวมถึงเรื่องของถ้าจำเป็นต้อง เรียกว่าหาวิธีรีแลกซ์นะฮะบ้างนะครับนี่ฮะคือจุดเด่นนะฮะมันมีความเครียดแฝงและร่างกายมันก็ป่วยๆง่ายๆขึ้นนะฮะภูมิคุ้มกันก็ตกเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังร่างกายนะครับ ดาวพุธอีกอย่างครับในช่วงนี้คือถ้าคุณจะริเริ่มสิ่งใหม่ๆได้นะครับหรือถ้าคุณจะสื่อสารบอกเรื่องราวต่างๆให้ใครรู้ ต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนนะครับอย่าคุยปากเปล่า เพราะว่าตอนนี้คำพูดวาจาเราจะอ่อนพลัง หรือตกหล่นสูญหายได้ไฟล์ข้อมูลสูญหายได้ฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันด้วยการเรียกว่าหาคนช่วยก็ได้นะถ้ามีเรื่องเดือดร้อน หรือง่ายๆคือพูดในเชิงบวกนะครับหรือวานให้ใครช่วยเหลือก็ได้นะครับมันเป็นจังหวะดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องการแก้ปัญหาบ่อยขึ้นซึ่งเราก็จะแก้ปัญหาได้ครับเห็นไหมฮะแต่พูดมันจะดูยุ่งๆหน่อยนะแต่มันก็มีข้อดีของมันนะฮะก็ลองไปปรับพิจารณานะครับแล้วก็ ลองดูครับโอเคไปแล้วฮะต่อไปครับชาวราศี สุดท้ายราศีมีนนะฮะ จริงๆผมทำทุกคลิปเลยนะครับลองไปดูได้ทั้งสิบสองราศีเลยนะฮะเผื่อดูของแฟนเราของลูกเราได้นะฮะ ราศีมีนครับเรื่องของ ดาวพุธไปกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมใหม่ๆครับคุณเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับว่ากิจกรรมมีทั้งงานหลักแล้วก็งานพิเศษนะฮะหรือว่างานส่วนตัวนะครับบางคนเนี่ยจะมีเรื่องสนุกๆให้ทำนะครับบางคนเรียกว่างานอดิเรกอ่า มันจะมีเวลาที่จะทำงานอดิเรกหรือว่า ได้ทำอะไรที่สนุกนะฮะกับตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะจังหวะดาวมันดีอย่างคือการคุยเจรจาติดต่อต่อรองครับง่ายขึ้นกว่าเดิมสำเร็จขึ้นกว่าเดิมนะครับดาวพุธโคจรอยู่ในตำแหน่ง ปุตตะนะครับมันยังแล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างคือ มีดวงคนใหม่ๆเข้ามานะฮะอันนี้ก็ถ้าใครโสดอยู่นะฮะคุยกับใครคนจะรู้สึกดีแล้วก็จะสนิทกับคนที่คุณคุยด้วยไวกว่าเดิมนะครับฉะนั้นใครโสดแล้วคุยกับใครอยู่ช่วงนี้มันจะมีเหตุให้ สนิทกันไวขึ้นส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักในช่วงนี้เด่นนะครับ มีโอกาสที่ จะเรียกว่าเขาช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางอย่างให้นะฮะ แล้วก็ มีเกณฑ์ไปไหนมาไหนด้วยกันไปเที่ยวหรือทำอะไรที่แบบมีความสุขด้วยกันนะฮะในช่วงนี้ได้นะครับจับเข่าคุยเรื่องสำคัญสำคัญต่อกันและกันได้นะครับช่วงนี้แฟนเราจะ เรียกว่ามีความสุขสนุกสนานในส่วนตัวของเขาก็รู้นะฮะอาจจะเป็นเรื่อง แก้ปัญหาได้หรืออะไรก็ตามนะช่วงนี้รู้สึกว่าแฟนอารมณ์ดีนะครับแต่ไม่ใช่ทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะมันก็มีอารมณ์ไม่ดีบ้างแหละแต่ว่าเออเราอยู่ดูภาพรวมว่า เขาอาจจะมีเรื่องอะไรดีๆทำให้เขาชื่นใจขึ้นหรือว่าสบายใจขึ้นนะครับจังหวะดาวอย่างครับเรื่องของคนราศีมีนครับคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลือนะฮะแต่ผมมองว่าอีกอย่างนึงคือเดินทางบ่อยด้วยนะครับโอ้โหหลายอย่างนั้นในช่วงนี้มีเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีการเดินทางบ่อยครับ เดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะฮะบ่อยขึ้นหรือว่ามีการติดต่อ งานเข้ามากขึ้นคนต้องเจอมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นใดๆก็ตามมันหมายถึง ชีวิตมันเริ่มเปิดนะครับมันต้องออกไปสู่โลกกว้างบ่อยขึ้น รวมถึงใครที่เก็บตัวมันก็จะมีเหตุให้ต้องมีกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างให้ทำได้เยอะขึ้นสนุกขึ้นกว่าเดิมนะครับดาวพุธมันไปกระตุ้นตำแหน่งปุตตะเล็งดาวพระเกตนะครับในช่วงนี้มันเหมือนกับ มีพวกเดจาวูนะเหมือนกับได้ล่วงรู้นะครับความลับอะไรบางอย่าง หรือสัมผัสอะไรพิเศษพิเศษนะครับในช่วงนี้ได้เซนส์แรงนะฮะช่วงนี้เซนส์แรงมากเลยครับ คิดอ่านหรือว่ามีอะไรที่มันความคิดลอยๆขึ้นมา แล้วมันก็ตรงแล้วก็แม่นยำนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดนะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องดีๆโดยรวมนะครับแล้วก็ได้ซื้อของที่เราอยากได้มานาน หรือได้ไปในที่เราอยากไปมานานได้กินของอร่อยเออมันมีเรื่องของว่าได้ ในช่วงที่ดาวพุธย้าย มากกว่าช่วงก่อนนะครับก็ถือว่าโอเคครับได้ทั้งคนให้ของให้ให้ของกับเรานะครับและเราซื้อเองนะฮะโอเคนะไปแล้วครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวพุธ ส่งผลในเรื่องต่างๆที่แตกต่างกันครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ